เรื่องราวตอนที่1เปิดเรื่องดราม่ากำลังเริ่มแต่ยังไม่จบ หย่าคำนี้ไม่เคยอยู่ในความคิดของฉันมาก่อนเลยในชีวิต แต่สุดท้ายฉันก็ต้องยอมเดินออกมาจากชีวิตแต่งงานที่เต็มไปด้วยคำโกหกและการเอารัดเอาเปรียบ ฉันชื่อมินตราแต่งงานกับกฤษมาได้3 ปีทุกคนมองว่าฉันโชคดีได้แต่งเข้าบ้านคนมีเงินสามีเป็นคนอบอุ่นแม่สามีก็ดูเหมือนรักฉันมากในสายตาคนนอกแต่ความจริงทุกอย่างตรงกันข้าม หลังแต่งงานได้ไม่นานฉันก็เริ่มรู้ว่ากฤษไม่เคยคิดจะเป็นผู้นำครอบครัวเลยทุกอย่างขึ้นอยู่กับแม่ของเขาทั้งชีวิตเหมือนมีแต่คำว่าแม่ว่าไงก็ต้องตามนั้น และปัญหาใหญ่ก็เริ่มเมื่อน้องสาวของกฤษชื่อแอนนี่กลับมาอยู่บ้านหลังจากไปทำงานต่างจังหวัดได้ไม่นานเธอหมกมุ่นกับหน้าตาและการไม่รู้จบวันๆใช้เงินเหมือนมันหล่นมาจากฟ้าจนวันหนึ่งแม่สามีเริ่มพูดกับฉันว่า มินตราช่วยที่บ้านหน่อยนะแอนนี่อยากแก้จมูกใหม่แม่ไม่มีเงินสำรองแล้วเอาทองของเธอไปขายก่อนเดี๋ยวแม่คืนให้แน่นอนนะ ฉันตกใจมากนั่นมันสินสอดจากพ่อแม่ของฉันฉันปฏิเสธอย่างสุภาพแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือคำพูดที่เจ็บที่สุดในชีวิต ก็แค่ทองไม่กี่บาท เธอคิดจะกอดมันไว้ทำไมเงินบ้านนี้ก็ใช้ของบ้านนี้จะมากักทำไม จากวันนั้นทุกอย่างในชีวิตฉันเหมือนตกนรกทั้งดูถูกทั้งกดดันทั้งใส่ร้ายจนสุดท้ายกฤษตัดสินใจพูดออกมาคำหนึ่งโดยไม่แม้แต่จะมองหน้าฉัน มินเราหย่ากันเถอะเธออยู่บ้านเราต่อไปไม่ได้แล้ว ฉันเดินออกจากบ้านนั้นพร้อมใบหย่าและศักดิ์ศรีที่ย่ำแย่ที่สุดในชีวิต แต่ไม่คิดเลยว่าเพียง3 วันหลังหย่าแม่สามีเก่ากลับโทรมาหาฉันด้วยน้ำเสียงเย็นชา มินตราพรุ่งนี้10 โมงมาที่บ้านด้วยแม่มีเรื่องต้องคุยให้จบ ฉันลังเลแต่ไปในที่สุดและทันทีที่ฉันนั่งลงเธอก็โยนเอกสารแผ่นหนึ่งมาให้ตรงหน้า นี่คือหลักฐานว่าเธอยืมเงินบ้านฉันไป1 ล้านบาทเพื่อเอาไปหน้าให้ตัวเองคืนเงินมาด้วยอย่าทำเป็นลืม ฉันชะงัก1 ล้านหน้าฉัน นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ฉันเงยหน้ามองเธอสีหน้าฉันนิ่งมากก่อนตอบกลับช้าๆถ้าจะใส่ร้ายกันก็เอาหลักฐานจริงๆมาค่ะไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้แบบนี้ แม่สามีเก่าเริ่มหน้าเสียแต่ยังพยายามแถต่อ อย่ามาโกหกมีคนเห็นเธอไปคลินิกกับแอนนี่ แต่ยังไม่ทันที่เธอพูดจบฉันก็วางบางอย่างลงบนโต๊ะ เสียงกระแทกเบาๆนั้นทำให้เธอชะงักทันที สีหน้าของเธอเริ่มเปลี่ยนมือที่เคยมั่นคงสั่นเล็กน้อย เธอตาโตทันทีที่เห็นของชิ้นนั้น นี่ เธอเอามันมาจากไหน ฉันยิ้มมุมปากก่อนตอบอย่างมั่นใจ อยากรู้เหรอคะงั้นมาคุยกันแบบเปิดเกมกันดีกว่าว่าใครกันแน่ที่โกหกฉันหรือคุณสิ่งที่ฉันวางลงบนโต๊ะต่อหน้าอดีตแม่สามีคือสมุดบัญชีธนาคารเล่มหนึ่ง ไม่ใช่ของฉันแต่เป็นของแอนนี่ลูกสาวของเธอเอง ทันทีที่แม่สามีเห็นชื่อบนปกบัญชีเธอหน้าเสียทันที เธอไปเอาสมุดบัญชีของแอนนี่มาจากไหน ฉันพูดเสียงเรียบ ก่อนจะกล่าวหาคนอื่นว่าขโมยเงินล้านหนึ่งคุณน่าจะอธิบายให้ได้ก่อนนะคะว่าเงินในบัญชีนี้เข้ามาจากไหน ฉันเปิดหน้าบัญชีแล้วเลื่อนให้เธอดูทีละบรรทัด เงินถูกโอนเข้าเป็นจำนวนครั้งหลายครั้ง ครั้งละ 200,000 150,000 300,000 และที่สะดุดตาที่สุดคือรายการโอนยอดใหญ่1 ล้านบาทเมื่อเดือนก่อน ฉันเงยหน้ามองอย่างเย็นชา เงินล้านที่คุณกล่าวหาว่าฉันยืมไปน่าจริงๆแล้วมันถูกโอนเข้าไปในบัญชีลูกสาวคุณเองไม่ใช่ของฉัน แม่สามีเงียบไปทันทีใบหน้าเริ่มซีดแต่ยังแถต่อเสียงสั่น กะก็แอนนี่อาจจะโอนให้เธอทีหลังก็ได้ ฉันหัวเราะในลำคอ โอนให้ฉันเหรอคะงั้นแก้คำถามใหม่นิดนึงแล้วทำไมชื่อคนโอนเงินถึงเป็นของสามีเก่าของฉันกริด สีหน้าเธอเดือดผสมตกใจ ฉันวาง statement อีกฉบับบนโต๊ะคราวนี้เป็นชื่อของกริดเอง เงินล้านนั่นกริดโอนให้แอนนี่ไม่ใช่ฉันแล้วคุณยังจะกล่าวหาฉันอีกไหมคะ แม่สามีเริ่มเหงื่อตกมองหน้าฉันอย่างไม่เชื่อ เธอเริ่มรู้แล้วว่าฉันไม่ได้กลับมาให้เขารังแกง่ายๆอีกต่อไป แต่เรื่องยังไม่จบฉันเอามือดึงซองเอกสารสีดำออกจากกระเป๋า ก่อนจะวางมันลงตรงหน้าเธออย่างหนัก ปึก เสียงกระแทกโต๊ะดังชัดเจนในห้องเงียบๆแม่สามีมองซองนั้นอย่างหวาดระแวง ในนี้มันคืออะไร ฉันยิ้มเย็นๆแล้วตอบช้าๆชัดทุกคำ หลักฐานว่าทำไมฉันถึงต้องหย่า และหลักฐานว่าใครกันแน่ที่โกหก แม่สามีเริ่มเสียงสั่น เธอจะทำอะไร ฉันเอนตัวพิงเก้าอี้มองตาเธอตรงๆฉันไม่ได้กลับมาเพราะเงินล้าน ฉันกลับมา เพราะความจริง และทันใดนั้นเสียงประตูห้องก็ดังขึ้น กึก มีใครบางคนยืนอยู่ตรงประตู คนที่ฉันไม่คิดว่าจะโผล่มาตอนนี้ ประตูห้องถูกผลักเปิดออกช้าๆเสียงรองเท้ากระทบพื้นทำให้บรรยากาศตึงเครียดขึ้นทันที ฉันและอดีตแม่สามีหันไปมองพร้อมกันกริดยืนอยู่ตรงนั้น อดีตสามีที่ฉันไม่ได้เจอหลังจากวันหย่ายืนมองฉันด้วยสายตาที่อ่านไม่ออกเขาเดินเข้ามาช้าๆก่อนจะหยุดยืนใกล้โต๊ะ มินตราเธอกลับมาที่นี่ทำไม ฉันเลิกคิ้วเล็กน้อย ฉันไม่คิดว่าจะต้องอธิบายอะไรให้คนที่เลือกจะเชื่อแต่คนอื่นฟังนะคะ แม่สามีรีบพูดขึ้นกริดแม่บอกแล้วไงผู้หญิงคนนี้กลับมาป่วนผู้ใส่ร้ายพวกเราไม่หยุด ฉันวางมือลงบนซองเอกสารสีดำบนโต๊ะแล้วพูดขึ้นตัดบททันที ถ้างั้นก็ดีค่ะเพราะวันนี้ฉันไม่ได้มาพูดแต่ฉันมีหลักฐานกริดมองซองเอกสารก่อนมองหน้าฉัน ฉันค่อยๆเปิดซองออกภายในนั้นมีรูปถ่ายหลายใบพร้อมแฟลชไดรฟ์ตัวเล็ก ฉันวางรูปกองหนึ่งตรงหน้าทั้งคู่ รูปเหล่านั้นคือภาพของกริดและแอนนี่ไปคลินิกศัลยกรรมด้วยกันหลายครั้ง และยังมีภาพอีกชุดหนึ่งที่กริดถือเงินสดจำนวนมากส่งให้ใครบางคน แม่สามีหน้าเปลี่ยนทันที นี่มันเรื่องอะไร ฉันตอบเรียบๆหลักฐานว่าคนที่โกหกไม่ใช่ฉันแต่เป็นคนในบ้านนี้ต่างหากกริดเริ่มทำเสียงเครียด มินตราเธอเอารูปพวกนี้มาจากไหน ไม่สำคัญว่าฉันได้มายังไงสำคัญคือคุณกล้าโกหกและใส่ร้ายฉัน ฉันค่อยๆเลื่อนแฟลชไดรฟ์ไปตรงกลางโต๊ะ ในนี้มีคลิปเสียงของแม่คุณที่คุยกับคนรู้จักเรื่องจะใช้ชื่อของฉันเพื่อหนีภาษีและปกปิดเงินรวมถึงวิธีวางแผนยึดทองสินสอดของฉัน แม่สามีเริ่มตัวสั่น เธอแอบอัดเสียงฉัน ฉันส่ายหน้า ไม่ใช่ฉันค่ะคนที่อัดเสียงไว้เป็นคนในบ้านนี้เองกริดมองฉันสีหน้าเริ่มตึง หมายความว่ายังไง ฉันยิ้มเล็กน้อยก่อนพูดชัดเจน เพราะฉันไม่ได้กลับมาคนเดียว ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าก็ดังใกล้เข้ามาอีกครั้ง มีอีกคนกำลังก้าวเข้ามาในห้องนี้ และคนคนนั้นกำลังจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาลเครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ตอนจบความจริงไม่มีวันแพ้ เสียงฝีเท้าที่ดังเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆทำให้ห้องทั้งห้องเงียบกริบสักพักประตูก็ถูกผลักออกและคนที่เดินเข้ามาก็คือ พี่สาวของกริดกิ่งการ ผู้หญิงคนเดียวในบ้านนั้นที่เคยปฏิบัติกับฉันดีมาตลอด เธอยืนมองแม่ตัวเองด้วยแววตาเจ็บปวดแล้วพูดว่า แม่พอได้แล้วหยุดโกหกได้แล้ว แม่สามีตกใจทันที กิ่งนี่เธอเข้าข้างคนนอกเหรอ กิ่งการวางบางอย่างบนโต๊ะต่อหน้าทุกคนมันคือโทรศัพท์มือถือที่มีไฟล์เสียงสนทนาเธอกดเปิดทันที เสียงในคลิปชัดเจนมากเป็นเสียงแม่สามีคุยกับลูกสาวอีกคนอย่างแอนนี่ แอนนี่เงินล้านที่กริดโอนให้อย่าให้ใครรู้ว่าของแกเอาชื่อมินตรามาบังไว้เข้าใจนะ แล้วทองสินสอดของมันเอามาขายเลยจะได้มีเงินไปแก้หน้าเพิ่ม ยังไงมันก็ผู้หญิงบ้านจนไม่มีวันสู้เราได้หรอก ทุกอย่างในห้องเหมือนหยุดนิ่ง ฉันหันไปมองกริดเขานั่งนิ่งเหมือนถูกตบหน้าอย่างแรงเขาค่อยๆพูดออกมาเสียงสั่น แม่นี่มันเรื่องอะไรกันทำไมต้องทำแบบนี้กับมิน แม่สามีเริ่มพูดไม่ออกก่อนจะลุกขึ้นชี้หน้าฉันด้วยความโกรธ ทั้งหมดนี่เป็นแผนของเธอใช่ไหมมินตราเธอจะทำลายครอบครัวฉันใช่ไหม ฉันยืนขึ้นมองหน้าเธอตรงๆด้วยศักดิ์ศรีที่กลับคืนมา ฉันไม่เคยคิดทำลายใครค่ะแต่ฉันก็จะไม่ยอมให้ใครทำร้ายฉันอีก ความจริงวันนี้คุณไม่ได้แพ้ฉันคุณแพ้การกระทำของตัวเอง เธอเงียบ ฉันเก็บหลักฐานทั้งหมดกลับลงในซองและพูดประโยคสุดท้ายก่อนเดินออกจากบ้านหลังนั้นตลอดกาล วันนี้ฉันไม่ได้กลับมาเพื่อแก้แค้นฉันกลับมาเพื่อเอาความยุติธรรมคืนและเพื่อบอกให้คุณรู้ว่าคนที่คุณดูถูกว่าไม่มีค่าวันหนึ่งเขาอาจแข็งแกร่งกว่าที่คุณคิด ฉันหันไปทางกริด ขอบคุณสำหรับทุกอย่างฉันให้อภัยคุณแต่ฉันจะไม่ย้อนกลับไปอีกแล้วเราจบกันเท่านี้ ฉันยิ้มให้กิ่งการเธอโผล่เข้ากอดฉันพร้อมน้ำตา ขอโทษแทนครอบครัวพี่ ขอบคุณที่ยอมสู้ขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้ ฉันเดินออกจากบ้านนั้นด้วยใจที่โล่ง ไม่ใช่เพราะชนะใครแต่เพราะ ฉันได้ชนะตัวเอง ส่องแสงแวววาวบทส่งท้าย Ending Message หลายครั้งในชีวิตเราไม่ได้แพ้ เพราะเราอ่อนแอแต่เราแพ้ เพราะเราเลือกเงียบให้ความอยุติธรรมกดทับเรา แต่เมื่อไหร่ที่เรากล้าลุกขึ้นมาเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีตัวเอง ไม่มีใครทำร้ายเราได้อีก และจำไว้ คนจริงไม่ต้องแก้ตัวความจริงจะพูดแทนเราเอง จบอย่างสง่างาม